เคสนี้นะคะเรียกได้ว่าคุณสู้เราช่วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าสู้กับเราเต็มที่นะคะ ทางเรานะคะก็ดันให้ลูกค้าได้รับรถมาเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกลูกค้ากัน สวัสดีค่ะหนูขอสัมภาษณ์หน่อยนะจ๊ะพี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
อาร์มครับ
พี่อาร์มเป็นไงมาไงถึงได้มาเจอเต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรของเรา
พอดีพี่ชายของแฟนกดติดต่อให้ครับครับ
อ๋อเป็นลูกค้าแนะนำนะจ๊ะลูกค้าแนะนำของพี่อาร์มนี่เป็นยังไงบ้างบอกความประทับใจหน่อย
ครับ ครับ เหมือนฝันเลยไม่คิดว่าจะได้รถทุกวันนี้อยากได้รถมากเลยแล้วก็ประทับใจมากรถคันนี้ถูกใจ
ได้เซลล์ด้านไหนดูแลเนี่ย
พี่หนุ่มครับ
เซลล์หนุ่มเป็นไง
ดีครับต้อนรับดีครับเหมือนพี่น้องกันเองครับ
ฝากนิดนึงถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านเนี่ยจะอยากได้รถมือสองเนี่ยให้มาที่ไหนจ๊ะพี่
ปากน้ำเกรียงไกรครับก็ไม่มีอะไรมากเลยครับสะดวกครับ
โอเคขอบคุณนะจ๊ะพี่
ครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ